รอยยิ้มของแม่ค้าทำให้เรารู้สึกมีความสุขค่ะ ก็วันนี้พี่อุ๊ดมาให้กำลังใจแม่ค้า ที่เป็นเจ้า เล็กที่รับเขามาขายหรือปลูกผักเองแล้วก็ รับเขามาขายบ้างของตัวเองบ้างมาผสมผสานหากินกันไป รายย่อยนะคะแม่ค้ารายย่อยก็จะเดินซื้อของแม่ค้ารายย่อยนี่แหละค่ะ ส่วนรายใหญ่ๆก็จะซื้อเฉพาะที่ บางอย่างที่แม่ค้ารายย่อยไม่มีนะคะ ร้านใหญ่เขาก็ขายดีมากมากจนเหมือนแจกฟรีนะเรียกว่าเราก็เลยเลือกที่จะให้กำลังใจ แม่ค้าเสร็จแล้วก็เขามีรอยยิ้มเขาดีใจก็เหมือนกับเราพี่อุ๊ดเองก็เป็นแม่ค้าขายหลายอย่างเลยเวลามีคนมาซื้อก็มีความสุขมากๆเลยมีรอยยิ้มนะนี่แม่ค้าที่พี่อุ๊ดไปซื้อก็เหมือนกันเขามีรอยยิ้มเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยมีความสุขจังเลยนะที่แท้รอยยิ้มของคนอื่นรอยยิ้มของคนรอบข้าง ของเพื่อนๆหรือคนที่เราพบเราเจอคือความสุขของเรา จริงๆแล้วเราไม่อยากให้ใครมีความทุกข์เราอยากให้ทุกคนมีความสุข และเราก็จะสุขไปด้วย